ตอนนี้เราก็ถึงหมู่บ้านแล้วนะทุกคน
ให้เห็นหน่อยจะก็เลย
ไป
ข้างหน้า
ไปอีกหน่อยนึงไปอีกหน่อยนึง
บ้านหลังเนี้ย
นู่นนู่นบ้านอยู่ด้านล่างนู่นหุบเหว
รับรองว่าเห็นหมดเลย
หุบเหวอยู่ด้านล่าง
โอ้
เห็นทั้งเขาเห็นทั้งเรา
บ้านเขาอยู่ด้านล่าง
โอ้พวกก็เป็นเขามาวะเดี๋ยวหาที่กลับรถดีกว่า
ตอนนี้กำลังหาที่กลับรถนะทุกคน
เนี่ยบ้านเขาอยู่ด้านล่างหุบเขาดูสิ
อันนี้บ้านเขา บ้านเล็กในป่าใหญ่ทุกคน
โอ้ ขวามือดูขวามือ
เฮ้ย
ระวังลุงน้อง
เออหาละ
บอกว่าอย่ากินขวา
หาละหาละ
ให้ไปทางซ้าย
เดี๋ยวสหาที่กลับรถกัน
อย่ากินขวาขับรถอ่ะโอ้ย มาละจินตนาการตะเลิดตะเลิน
หาที่กลับรถกัน
ตอนนี้โอ้โห
เฮ้ย
อะไรนะ
โอ้ย
ได้อยู่หมู่บ้านอ่ะ
เดี๋ยว
มันต้องมีสักที่แหละที่เป็นที่
แอด
เออ
กลับรถ
มินถ่ายด้านขวามือดูสิหุบเขา
โรงเรียน
โรงเรียนบ้านปางห้วยตาด
เดี๋ยว
เออ
กลับรถนี่ดีกว่า
ไปกลับรถในโรงเรียน
เดี๋ยวไปกลับรถในโรงเรียนเอา
ขอโทษนะคะ ขอกลับรถหน่อยนะคะ
โอ้ขวามืออันตรายมากเลยอ่ะ
วัดปางมะโอพระธาตุสามเงา
โอ้โห
ผมไปอะ
เดี๋ยวนะ
อุ๊ยทางนี้กลับได้เอา
เดี๋ยว ชะลอรถตรงนี้หน่อยหยุดรถตรงโรงเรียนอะไรเนี่ยเป็นอะไรนะตำบลอินท
ตูด
ไม่แตก
ขิน
ค่ะทุกคน
โรงเรียนตำบลอินทขิลนี่
ตำบลนี้นี่อยู่ในเขตตำบลอินทขินเหรอ
ไม่แตกนะน่ะ
ลองเข้าไปสิ
ฮะ ไม่
ตำบลอินทขินน้องไอ้
เออ
หมายถึง
ตำบลอินทขิลอำเภอแม่แตงเนี่ยเปิดนึงบอกนะอำเภอแม่แตง
อันนี้เข้าโรงเรียน อันนี้เข้าโรงเรียนลานี้
ตำบลอินทขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ปะวัดปางมะโอ
อืม ถ้าเข้าไปแล้วมัน
โรงเรียนปางห้วยตาด
เดี๋ยวกลับรถ้
โอ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
อันนี้คือโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามากลับรถ
เอ
เราขอ
กันก่อน
อ
กลับรถก่อน
โอ้โห โรงเรียนเขาน่าเรียนมากเลยโคมองออกไปแล้วเห็นภูเขา <laughs> เห็นภูเขาเห็นทุกอย่างเลยนะว่า
นี่คือโรงเรียนเขาเราก็ต้องขออนุญาตกลับรถก่อน
อันนี้ก็คือทางลงเข้าหมู่บ้าน
เอาตรงนี้เข้าได้ไหม ลองไปทางนี้ไหม
ไม่ลงอ่ะ
อ๋อ
ลงน่าจะขึ้นยากนะ
วนได้ไหมเขาคนเขาอยู่นั่นน่ะวนได้ไหมไปลองไปถามเขาไหม
บ้านพักเปิ่นไปอย่าง
อ๋อ
ก็คุณจอดกาเก็บตังค์
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนแล้วก็เป็น
เราไม่รู้ว่าด้านล่างมันวนได้หรือเปล่าแต่เราจะถอยรถออกตรงนี้ละ
หมู่บ้าน
เราจะกลับตรงนี้นะคะ
สวัสดี จะด่างไม่ด่างสิ
คือบ้านเขาอยู่ตามหุบซอยเนาะโรงเรียนก็
อืม
ทางแคบมาก เมื่อกี้หวั่นใจทางขวามือเดี๋ยวตอนออก
ทางแคบนะ
เดี๋ยวกินซ้ายนะต้องกินขวาไว้
นี่คือเราขออนุญาตออกก่อนนะคะเนาะ หมู่บ้านเขาก็จะเป็นอย่างนี้
เรามาถึงละ
ศูนย์ฝึกทักษะอาชีพโรงเรียน แล้วก็เหวเลย อย่างเงี้ย
ตรงนี้ วลึก
อันนี้ก็ถ้า
ถนนน่ากลัวนะ
ตกลงไปก็คือตกเลย
น่ะอ่ะเมื่อกี้ขวามือเดี๋ยวนี้จะเป็นซ้ายมือละที่ความน่ากลัวจะอยู่ที่ซ้ายมือ เอ้ย
วัดปางมะโอแอดมินคงไม่เข้าแล้วค่ะเพราะว่าดูทางแล้ว มัน เอาที่เรา save ว่าก่อนเนาะต้อง save
อ่ะแอดมินลองถ่ายตามล้อรถน่ากลัวขนาดไหน นะตอนช่วงที่
แอดมิน save เร็ว
นะมันจะมีบางช่วงด้วยนะ ที่เราเดินมา ดอยเนี่ยนะ
ใช่
เนี่ยนะก็จะเดินแล้วก็จะเดินอยู่นะ
แต่บ้านหลังเนี้ยพอ มีระเบียงปุ๊บเนี่ยนะบอกเลยว่า
เท่าไหร่ไหม จะที่ไหนล่ะ ตกไปเลยนะ รถมอเตอร์ไซค์เขายังจอดให้เราไปก่อนเลย
เนี่ยสวยงาม ขอบคุณเจ้าขอบคุณค่ะ
ถ้าจะออกไปถนนใหญ่นี่มีตังออกตังเดียวล่ะ
สองที่ครับ
ไปทางเพตังไหนดีกว่า
ถ่ายไปนี่ถ่ายไปนี่
อันถ้าลงจะเก่งมาเต้าที่หน้าป้อมเลยก็
ครับ
ตรงไปเลยครับ
ถ้าไปออกแก่งปันเต้านี่ตังจะดีกว่าก็ว่าแยะ
ทางดีกว่าเนอะ
ตังดีกว่าแหละตังแหมตังมาดีเนาะ
โอ้นี่มันโค้งค่ะ
โอ
อ๋อ้ ผมเข้ามาตังแก่งปันเต้า
ปูนโค้ง
ขนาดเก่ง
มาเอว
ขึ้นได้ครับ
ว่าเอล
ปันเต้าก็ยังเสียวแล้วนะพี่
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สรุปก็คือนะคะ
กลับทางเดิม
ใช่กลับทางเดิมเพราะว่าเป็นทางที่ดีที่สุดแล้ว
ดีที่สุด
ทางที่เรามาคือทางที่ดีที่สุดแล้ว
แล้วก็ ใช่แล้วก็อีกทางนึงเนี่ย
ใช่
มันโค้งแล้วก็ทางไม่ดีนะ โค้งแล้วก็ทางไม่ดีเนาะ ก็นะคะเราก็จะกลับทางเดิมแต่ว่า ก็สนุกดีค่ะสนุกดีอันนี้น่าจะเป็นลานกีฬาของหมู่บ้านนะหรือเปล่าไม่ใช่
ก็ถือไว้สถานที่ราชการ
มีวัดป่ากึดด้วยนะทุกคนแอดมินเห็นเมื่อกี้
ตรงนี้
บ้านปังตาด
เดี๋ยวจะรอเอาคลิปไปจบตรงที่ ทางเข้าที่บอกที่ว่าขวาอย่าชิดทางขวามาก ทีนี้ก็อย่าชิดทางซ้ายมากเดี๋ยวจะมีทางตรงนั้นแหละ เรียกว่าเสียงมากเลย
อืม เนี่ยมันสวย
ไปเนี่ย
สรุปก็คือเป็นต้นเมี่ยงนะต้นเมี่ยง เนี่ยข้างล่างเป็นอย่างนี้ ได้
คือนี่ไม่ใช่การหลงมาแต่เราตั้งใจมา
ใช่เราตั้งใจมานะแล้วก็
เห็นไหมดูซ้ายมือนู่นตรงที่เขาเอาถังอะไรกั้นไว้ตรงไม้นะ
แล้ว
ทางแหม <laughs> ดูสิรถค่อยๆเลี้ยว ซ้ายมือจะเป็นทาง ตอนเราออกซ้ายมือน่ากลัวมากดูสิดูเนาะ
แอดมินได้กลิ่นขี้วัว ขี้ควายน่าจะมีสัตว์ เลี้ยงนะ เราจะออกทางเดิมกันนะทุกคน อีกทางหนึ่งก็คือทางแยกที่เราเมื่อกี้ที่เห็นรถกระบะไปเมื่อกี้เนาะ คือ <laughs> อันนี้ต้นฝอยทองนะ สูงไม่สูงคิดดู ถึงยอดต้นไม้เนอะ
โค้งนะ แล้วก็ ขอบถนนไม่มีนะคะ
ไม่มีขอบ
ต้องระวังจริงๆแล้วก็ทางแคบด้วยต้องระวังรถสวนทาง
มอเตอร์ไซค์มาหนึ่งคัน เขารู้ว่าเรามาไหมน่ะ
มีเจ้าถิ่นไง แต่เขาก็ระวัง
อันนี้นะคะทางเนี้ย เขาบอกว่าไม่ค่อยดี แล้วมันก็โค้ง แล้วมันก็ชันประมาณนั้นนะ แล้วก็แคบ เราก็เลยกลับทางเก่า
กลับทางเดิมดีกว่า
ใช่ ทางเดิม
ขึ้นไปข้างบนศูนย์ฝึกอบรมนิคมดอยเชียงดาวศูนย์พัฒนาชาวเขา
โอ้ปามโอไปไก่โอ
จังหวัดเชียงใหม่ไปทางนี่ไปทางนี้เลยเนี่ยขึ้นทางนี้เลย
้
นี่กลายเป็นขึ้นทางขวามือแล้ว มาด้านหลังที่เรามาก็เมื่อกี้
สูงห้าชาวเขาจังหวัดบอก
วัดปางมะโอพระธาตุสามเงาตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ก็คือทางที่เรามาเมื่อกี้
แกข้ามไปแห่งตำบลหนึ่งคือตำบลนั้นน่ะ
มีรถมาเด้อ
นะ
น่ะ รถน่ะ รถดำ
เข้าไปไหนก็ไม่รู้
ก็เลย แสดงว่าเขามาทางนี้ได้ก็ เก่งอะละ
อืม
กะอะละนะคะ เก่งนะคะ คนที่มาได้นี่คือ มีสติแล้วก็มีความกล้านะคะ เดี๋ยวออกอีกครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน ประมาณ1ชั่วโมง 1ชั่วโมงนี่ไม่ได้นับจากทางเข้าถึงวัดนะคะ <laughs> ถึงหมู่บ้านพอละ แอดมินใจฟอ <laughs> อันนี้คือฟากซ้ายค่ะ กับฟากซ้ายก็จะเป็น เหวนะคะ
สวยฝั่งนั้นสวย
น่าจะสงบมากเลยอ่ะ แอดมินว่าหมู่บ้านนั้นนะ
เงียบมาก
ใช่
ตอนกลางคืนสวยมาก
โอ้โห
ที่เข้าไปใช้เวลากี่นาทีนะ
32 33 นาทีประมาณนี้ ใช่ใช่
ก็ออกก็คงจะพอกันเข้าไปประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆ
ใจแอดมินคง ถ่ายคลิปคง ไม่จบถึงทางออกเนาะเพราะว่าอันนี้เราออกทางเก่า เพราะไม่มีอะไร แต่ว่า สนุกดีค่ะ
สนุกดี
<laughs> แต่คนขับรถไม่สนุกกับเรา
ใช่
นางหน้านิ้วคิ้วขมวดก็ไม่ให้คิ้วขมวดได้ยังไงอะทุกคนดู เหวทั้งนั้นน่ะ
แล้วก็ทางมันแคบด้วย ทางแคบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบกระชั้นชิดอะโค้งซ้ายโค้งขวาแบบกระชั้นชิดเลย
บอกตรงๆนะทุกคนถ้ามีรถสวนน่ะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าจะหลบทางไหนอะ ไม่ก็ต้องถอยหาที่หลบให้ได้อะ
แต่ มดรู้สึกว่าเขาก็ขับระวังกันนะ
ขับระวัง
แต่ก็ไม่ค่อยมีรถไม่มีรถนอกจากรถคนในหมู่บ้าน
นั่นนะทุกคน
ส่วนใหญ่ที่เราเจอรถของคนในหมู่บ้านก็เป็นมอเตอร์ไซค์เขาก็ขับไม่ไว มันก็คงจะคิดกันเสมอนะว่าเออระวังรถสวนนะ
หรือเปล่าเมื่อกี้มอเตอร์ไซค์ยังแหกมาเลยอ่ะ
ไม่เขาก็ระวังเขาเห็นเราอยู่
เห็นเรานี่รีบเลย <laughs> รีบเบรก
คือบางครั้งก็อาจจะคิดโอ๊ยถนนแบบนี้ไม่มีใครเข้ามาหรอกมันก็เป็นไปได้
แต่เสียงรถเราก็ดังอยู่นะทุกคนยังกระโฮงสีนี่
เนี่ยอย่างตรงเนี้ยเราไม่เห็นรถเลยนะโค้งตรงเนี้ยไม่เห็นรถเลยนะ
โค้งตรงเนี้ยทุกคน คือแอดมินนั่งตรงนี้มันก็จะเห็นเท่านี้แต่คนขับรถเขาไม่เห็นกับเรา
เขาก็ไม่เห็นเราเราก็ไม่เห็นเขา ดูสิ โค้งกระชั้นชิดแล้วก็โค้งลงอีกกระชั้นชิดแบบกระชั้นชิดเลยอ่ะ
อันนี้โค้งลงนะ
คือไม่เปิดโอกาสแบบแวบๆอย่างนี้เลยอ่ะ
ระหว่างขึ้นเขากับลงเขาอันไหนน่ากลัวลงเขา
ดู ผู้หวาดเสียว
ลงเขาว่าน่ากลัว
ถ้าพุ่งลงนู่นก็ไปเลย ลงเหว ไม่ใช่ว่าเราพูดไม่ดีนะแต่เราก็บอกลักษณะว่าถ้าเราขับรถพุ่งไปค่ะมันก็จะลงเหวเราต้อง ดูทางให้ดี เพราะฉะนั้นตอนกลางคืนอย่ามา <laughs> เขาคงไม่เดินทางตอนกลางคืนกันหรอกไอ้ที่เป็นหุบดอยอย่างนี้นะ
ไม่รู้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นก็คงไม่มีใครขับรถลงดอยหรอก
เมื่อคืนตอนกลางคืน
ตอนกลางคืนอ่ะนอกจากมีเหตุจำเป็นจริงๆเขาถึงขับรถลงดอยกันคิดว่าถึงถนนมันจะดีแล้วก็ช่างเถอะแต่ว่าสภาพภูมิประเทศ ก็เป็นหุบเขาหุบดอย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลาะดอยอ่ะ
นะอันนี้คือยังใช้แมนนวลอยู่นะคะยังคงใช้แมนนวลอยู่
อันตราย
เพราะว่าแมนนวลเนี่ยมันเกียร์ไหนเกียร์นั้นไงถ้าเราเข้าเกียร์เนี้ยฉันก็มาเกียร์เนี้ย <laughs> ไม่รู้นะคนขับรถสอนแอดมิน
แอดมินกล้องแอดมินถ่ายอะไรเนี่ย
ก็ถ่ายทางไง
ไม่เมื่อกี้มันไม่ได้ถ่ายทาง ถ่ายดีๆสวยๆจะได้มองเห็นที่
ถ่ายทาง
ความหวาดเสียวที่เรามี
แอดมินคงถ่ายไม่จบ
ทุกคนก็จะได้เห็นความหวาดเสียวที่เราเจอ
เอาล่ะสำหรับวันนี้นะทางเที่ยวเนี่ยเนาะก็มีประมาณนี้นะแอดมินก็ขอ จบไปก่อนเดี๋ยวจะไปต่ออีกไม่รู้ว่า จะเป็น ที่ไหน เพราะว่าตั้งใจว่าจะไปเที่ยวตัวเมืองเชียงดาวแล้วก็ถ่ายรูปตัวเมืองเชียงดาวมาเนาะว่าเชียงดาวมีอะไรนะคะ แล้วก็ ทะลุไปชัยปราการ ชัยปราการมีอะไรนะจริงๆแอดมินไปหลายรอบแล้วแหละแต่ว่า ก็อยากลองไปอีกครั้งหนึ่งไปเก็บรายละเอียดเนาะว่ามันยังไงอะไร
อุ้ยดูถนนที่มองไม่เห็นรถข้างหน้าเลย
เนี่ยค่ะกลางค่ำกลางคืนก็ be careful เนาะประมาณว่าระวัง
คือถ้าเขาไม่มีเหตุจำเป็นเขาคงไม่ลงไม่ออกจากหมู่บ้านหรอก
โอเคสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ นี่ทุกคนเราเจอรถสวนแล้วนะทุกคน
โอ้โหยากมาก
ทางมันแคบมากนะทุกคน
ต้องถอยเขาก็ถอยเราก็ถอย
เขาก็ถอยเราก็ถอย ฮะต้องหุบหูกันเลยทีเดียวอ่ะ <laughs> หูหุบหู ไม่งั้นไม่ได้